HELLO LOCKER อ่ามาแล้วมาแล้ว อุปกรณ์มาแล้วตรงนี้ วิธีการเล่นของเราก็คือเกมนี้มีชื่อว่า
ว้าว
ฮะ ว่าไงนะ
ฮะฮะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เกมนี้พี่ฟ้าจะต้องเล่นกับน้องๆซึ่งจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดสี่ทีมด้วยกันนะฮะมีสี่คนหนึ่งทีมนอกนั้นจะมีสามคนเอาล่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะมาแบ่งทีมกันพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วแบ่งทีม
มาเร็ว
สี่คนหนึ่งทีมสามคนสามทีมโอเค A B C D A B C ยังยัง ไม่มีอะไรแค่เล่าให้ฟังว่านี่คือทีม A ทีม B ทีม C ทีม D ส่งตัวแทนออกมาว่าทีมไหนจะได้เล่นก่อนตัวแทนมาตัวแทนมารวมตัวกันสี่คนรวมตัวกันรวมตัวกันสี่คนรวมตัวกันรวมตัวกันเฮ้ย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 โอ้ย ออก อ่ะโฟก
มาคนท้ายเลย
โฟกทีมสุดท้ายโอเคโอเคเฮ้ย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 โอ้ยออก โอเค
เฮ้ยเฮ้ย เขามีกาฟิล
โอเคถ้าพร้อมแล้ว เป่ายิงชุบ ชุบ
เขาได้ที่หนึ่ง
งั้นเริ่มต้นจาก B
A
A
C D
C D
B A C D
โอเค B เล่นเกมที่เหลือไปนั่งฮะ
โอเค
บักคือและเกมฮะ ว่าไงนะ ไม่ได้ยิน ต้องมีการตั้งชื่อทีมด้วยนะอ่าและทีมนี้มีชื่อว่า
อย่ามามอง
อย่า
อย่ามามองซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นทำไมถึงชื่อทีมว่าอย่ามามอง
อย่ามามอง
ก็อย่ามามองก็อย่ามามอง
อ๋อไม่อยากให้ใครแบบว่ามายุ่งเกี่ยวกับเรา
เรา
อยากจะมีความเป็นส่วนตัวก็เลยอย่ามามอง อ่า มีสิบคำเวลาสองนาที ต้องใบอย่างนี้ก็ได้ให้พี่ฟ้าเขาตอบให้ได้ถึงจะได้เปลี่ยนเป็นคำต่อไป
พี่ฟ้าค่อนข้างจะเชื่อใจเพราะว่าดูแล้วเป็นนักร้องเสียงเพราะนักร้องจะต้องร้องชัดคำชัดแปลว่าต้องอ้าปากกว้างๆคำชัด
ๆเออได้ไหม
ได้เลยค่ะ
สถานที่เป็นอาหารอาชีพอาชีพอาชีพโอเค
อาชีพไอ้แบบหมอครูอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายหมอ
ทีนี้ทีมยามามอง
ยามามอง
นะครับเลือกหมวดอาชีพไว้นะฮะเพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุด
ได้ทำได้แหละ
และนี่คือคำแรกของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วใส่หูกันฮะใส่หูกันฮะ โอเคนะโอเคนะ
อะไรนะไม่ได้ยินฮะอะไรนะ
ยังยังยังไม่เล่นยังไม่เล่นถ้าพร้อมแล้วจับเวลาฮะ
อันนี้หมวดอะไรนะอาชีพใช่ไหมใช่
อาชีพ
ทหารทหาร
โอเค
อยู่เมืองชนอยู่เมืองชนแล้วก็ถึงเมืองชนอะไรนะ
นักบัญชี
นักบัญชี
ถูกครับ
นักมวย
นนท์แล้วมาโดนนักมวย
ถูกฮะ
ช่างแต่งหน้า
ป่าแป้งช่างสงกรานต์เหรอ
ช่างแต่งหน้า
เป็นนักเขียน
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้า
นักดับ
สอยดาวเหรอนักสอยดาว
นักนักดับเพลิงนักดับ
นักดับช่าง
นัก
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 นักดับดับเพลิง
ช่างมือ
นักดับ
ข้าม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 
จิตรกร
จิตรกร
จิต
สีถลก
จิตตกร
จิตตกร
จิต
ตกร
กร
ทำทำท่าทำท่า
ไม่ได้
ไม่ได้ทำท่าไม่ได้
จิตตกรละครจิต
จิตต
จิต
กร
จิตตะ
ชิงช้า
จิตจิตตะกร
ขุดตะปูอะไรข้างบน
เดี๋ยวไปดูข้างบนดูข้างล่าง
ข้ามค่ะข้ามข้าม
ได้ไหมอ่ะ
จิต
ข้ามข้าม
ข้ามข้าม
อยู่เมือง
ทำไมวะ
ครัวพ่อครัว
พ่อ
พ่อ
ครัว
พ่อครัว
โอ้ยเหนื่อย
ช่างแอร์
ช่างแอร์
ช่างช่างแอร์
ช่างแอร์
โอติว
ติวเตอร์สกูตเตอร์
ติวติวเตอร์
ดู
ตะหลิว
ติวติวเตอร์
อ่ะข้ามข้าม
หมดเวลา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 ทีมนี้ก็ถือว่าใบ้ดีนะ
เฮ้ยมันยากมากเลยนะคะเอาจริงเนี่ยหนูไม่เคยแบบว่าตั้งใจดูปากใครแบบเข้าไปถึงลูกคอขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
และทีมนี้ทำไปได้ทั้งหมดหกคำฮะ
เยอะเยอะมากนะ
ใช้ได้ใช้ได้
เหลือสี่เหลือสี่
เอาล่ะ <laughs> ทีมนี้ได้หกคะแนนไปนั่งพักกันก่อนเลยอ่าย
ากมาก
และทีมนี้มีชื่อว่า
พี ไอ เจ วาย พี จี พี
อ้าว
คุยกันก่อนไปคุยกันก่อน
ใจเย็น
และทีมนี้มีชื่อว่า
พีจี พีจี
เออแค่นี้ก็จบแล้ว พีจี
ใช่ค่ะ
มาจาก
พอตเตอร์อินเจมส์โยฮัน
อ๋อเอาตัวอักษรมาอ่าโอเคพีจี้พร้อมนะฮะพร้อมนะอาหารสถานที่สัตว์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  ว้ายอาหารสถานที่สัตว์
มาเอาอะไร
ก็ได้แล้วเอาสัตว์ค่ะ
โอเค
มาตัวนี้มา
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาฮะ
โตไน
ไดโนเสาร์
แมลงวัน
แมลงวัน
วัน
แมลง
แมลงวัน
โอ้ยถูกฮิปโปฮิปโป
ฮิปโป
นกกระจอกเทศ
นกกระจอก
โสแรด
นก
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 กระจอกเทศ
กระจอก
นกกระจอก
เทศ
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 นกกระจอกเทศ
กระจอก
ไม่
นกกระจอกเทศ
เออนกกระจอกแรดไม่มี
อูดอูดอูด
อูด
ควาย
อูด
อูดอูด
ตรงไหนคือควาย
ข้ามข้ามครับข้ามครับ
งูเหรอ
หมาป่า
หมาป่า
ป้า
หมาป่า
ป้า
หมาป่า
หมาป่า
ป้าป่า
Yes sir
ป้าป่าคือตัวอะไรวะ
หมาป่า
คิงคิงคิง
ไม่สันสัน
จิ้งจอกกระรอกอีโออีโอสิงโต
คิงคิงข้ามไหม
เหรอโอ้ข้าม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 
หมีแพนด้า
หมี
หมีแพนด้า
หมีแพนด้า
ห่านห่านห่าน
ห่าน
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 หัก
ห่าน
หักหัก
ข้าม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 
โอ้ยข้าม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 
อูดอูดอูด
อูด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 
คิงคอง
หมดเวลา
ทำไมเพลงไม่ปิดอ่ะ
มีหนึ่งคำที่ฟาวฟาพูดว่านกกระจอกแรดมันเป็นยังไงเหรอนกกระจอกแรด
ก็น้องบอกว่า
เออเหมือนอยู่นะ
ก็เลยแบบว่านกกระจอกแล้วแรดมันตัวเดียวกันเหรอวะ
เออเพื่อเอาสองอย่างมาผสมกันโดยที่เราไม่รู้
เผื่อเผื่อแบบว่าหัวเป็นนกกระจอกหางเป็นแรดอ่าก็เลยเป็นนกกระจอกแรด
อ๋อและทีมนี้ทำไปได้ทั้งหมด ไม่น่าเชื่อฮะเจ็ดคำครับ
ขอถามก่อน
ว่าว่า
คำนี้แปลว่าอะไร
คิงคองคิงคองโอเคทีมต่อไปมาเลย
Let's go
ทีมนี้มีชื่อว่า
หนึ่งสองสามเกือบหลับแต่กลับมาได้
นี่
เขามาตั้งนานเนี่ย
พี่ขอพี่ขออยู่ทีมนี้ด้วยได้ไหมคะอีกรอบได้ไหมคะ
หนึ่งสองสามเกือบหลับแต่จะกลับมาได้
โอเคเกือบหลับแต่กลับมาได้เมื่อกี้เขาได้เจ็ดนะต้องให้ได้มากกว่านั้นนะฮะประจำที่ฮะสถานที่เมนูอาหารสถานที่เมนูอาหารสถานที่เมนูอาหารสถานที่สถานที่
สถานที่
สถานที่ค่ะ
โอเคมาอย่างละครึ่งเนาะทำให้ได้นะฮะเพลงมาแล้วเรียบร้อย
อะไรนะเราปากเราต้องอยู่ใกล้ๆกันเขาจะได้
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาฮะ
มาเลย
ถนน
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 เสา
ถนน
ฮะ
ถนน
ถนน
ถนน ถนน
คาดู
ถนนข้าวสาร ถนนข้าวสาร
ข้ามค่ะ อะไรนะ
พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
เกาะ
เสม็ด
เกาะเกาะเกาะเสม็ด
เกาะเสม็ด
ฮะ
เกาะ
เกาะเสม็ด
ห้อง
เกาะเสม็ด
ห้องปะห้องปะ
เกาะเกาะ
เกาะเสม็ด
ทองเหรอ
เกาะ
ขอ
อันนี้ข้ามเองได้ไหมเนี่ย
ลอง
ได้
ลอง
ข้ามข้าม
เอ้ยอะไรนะ
สยามสยาม
สยาม
สยาม
ทีละคำไหม
หนึ่งสองสาม
สยาม
สนาม
สยาม
สยาม
ส
สยาม
สยาม
สาม
สยาม
สนาม สยาม
พารากอน
สยาม
พารากอน
พารากอน
โอ้ยข้ามข้าม
อะไรวะ
ภูกระดึงภูกระดึง
ภู
กระดึง
ภูกระดึง
ดอยอินทนนท์
ดอย
ดอยอินทนนท์
หอคอย
ดอย
ดอยดอย
หอย
ดอย
ถอย
ดอย
ลอย
ดอย
ดอย
นน
ดอย
ดอยอินทนนท์
เออ
โอ้ย
สะพาน
สะ
สะพาน
สะพาน
แม่น้ำแควแม่น้ำแคว
แคว
แม่น้ำแม่น้ำแควแม่น้ำ
แคว
แม่น้ำ
แม่น้ำแคว
แควอะไรแคว
อุทยาน
แห่งชาติ
หมดเวลา มาเคลียร์ก่อนกับสะพานแม่น้ำแควก่อน มาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน ทุกคนพูดพร้อมกันมาก ๆ เลยสะพานแม่น้ำแคว แต่เราตอบถูก แต่เราตอบถูก มีหก หนึ่งทีม มีเจ็ด หนึ่งทีม และทีมนี้ทำไปได้ โอ้ยขนลุกทั้งตัวห้าคำ อยากให้ดู อยากให้ดูทีมนี้ที่หัวเราะเยาะแบบว่าสะใจมาก กลับประจำที่เลยฮะ และสุดท้ายชื่อทีมก็คือ อ๋อ ชื่อทีม ชื่อทีม ใช่ไหม
ทีมแล้ว
ชื่อทีม โอเค งั้นทีม ประจำที่ได้เลยฮะ
อ่าโอเค
เมนูอาหาร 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 เมนูอาหาร
น่าจะเลือกได้อย่างเดียวแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มากกว่าห้า สบายตัว ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
กระเทียมพริกไทย กระเทียมพริกไทย
แกงส้มพริกแกง
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย
แกง แกง
แกง
มัส
มัส มัสมัน
สมัน
สมัน มัสมัน
เออ
เก็บมัสมัน
ถูก
ตำตำตำโค โคราช โค ตำโคราช ไก่ ตำโคตำโคราช โคราช โคราชตำโคราชโคราช
ไข่เจียวไข่ ไข่ เจียว
ไข่เจียว
ชะ ชะ
ชะ
ไข่เจียวชะอม
ซุป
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 ซุป ซุป
ซุป ซุป ซุป
ซุปฮะ
ซุปซุป
ซุปซุป
มะ
มะ
ซุปมะ
หมา
มะมะเขือ เขือ
ซุปมะเขือ
ไก่
ไก่
ต้ม ต้ม
ไก่ต้ม
น้ำ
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 ไก่ต้ม
น้ำ
น้ำน้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลา ไก่ต้ม
ข้าว
ข้าว
แช่
ข้าวแกง แช่ ข้าวแช่ ข้าวแช่ เฮ้ย
ผัด
มัด มัด
หมดเวลาครับหมดเวลา อุ้ยเมนูนี้เมนูนี้ก็คือน่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลยข้าวแห้
เมื่อกี้หนูพูดคำนั้นไปเหรอคะ
ใช่ฮะ เป็นเมนูที่ค่อนข้างน่ากลัวข้าว
หนูก็ไม่รู้ว่าอะไรคือข้าวแห้คือน้องอะ
นั่นคือคำว่าข้าวแช่
อ๋อข้าวแช่
และทีมนี้ทำคะแนนไปได้ เจ็ดคำฮะ เอาล่ะตอนนี้มีสองทีมที่คะแนนเท่ากันคือเจ็ดคะแนนนะฮะมีหนึ่งทีมที่ ฟาวทำผิดกติกาเพราะว่ายืนใกล้ จนเกินไปนะฮะยืนเกินพื้นที่เพราะฉะนั้นทีมที่ชนะก็คือทีม A ทีม A เชิญฮะทีม A เชิญเลยทีม A เชิญเลย
เอาคืนแน่
และทีม A ฮะ เนื่องจากว่าเพื่อนๆทุกคนที่แพ้ของเราวันนี้เวลามันค่อนข้างนานแล้วหน้าค่อนข้างจืดแล้วอยากให้เติมให้เขาหน่อยก็แล้วกัน
โอ้ยดีเลย
นะเออนี่
อุ้ยรีบรีบ
โอ้เอาสีแดงค่ะ
มีอุปกรณ์ด้วยฮะ
มีสีแดงเข้มๆอยู่ทางขวา นั่น
ได้เลย
สีเข้มเลย
ได้เลย โอเคนะ
ออกเลยออกเลย
เดี๋ยวให้ช่วยกันเติมหน้าให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะ
กลัวมาก
โอเคไหมโอเคไหม
หมดแทงก็ได้
ทำโทษกันโหดมากเลยนะคะเนี่ย
โหดมากโหดจริง
ผมปาดงี้ได้ไหม
พี่เจมส์เกลียดอะไรกันปะเนี่ย
เอาเลยได้เลยได้เลยได้เลย
จากคู่แข่ง
ได้เลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ลงมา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 
ต้องต้องลงเลย
โจ๊กเกอร์
ว้ายสีแดงเข้มมาก
อยากออกไปจากตรงนี้สีแดงเข้มมากไม่อยากอยู่
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่ได้นะคะ
เฮ้ยทำไมน่ารักอ่ะ
ฉันวายังทำหน้าเดิมอยู่เหมือนเดิมเลยฉันวายังเหมือนเดิม
ก่อนก่อนลงมานี่เฮ้ยพี่มาเติมเฟดด้วยนะ
มาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ดี ดีน่ารักอลิสน่ารักดี
สองสองคน
กาฟิลน่ารักได้อยู่
C H ใช่ไหม C U S H
เออปิ่นน่ารักโอเค
โอ้โห
โอ้โหทุกคนรักโฟกมาก
มัน S H ยังไงวะ เฮ้ยธันวาเราชนะเหรอ
ยังไม่เสียใจไอ้ไอ้คุณคุณอะไรอะไร
มามา
มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยพี่เจมส์พี่เจมส์เดี๋ยวผมล็อกให้ผมล็อกให้พี่
แก้มแดงเลยล่ะ
ได้ข่าวว่าลิปสติกนี้รับลบไม่ออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ล้างไม่ออกด้วย
เป็นลิปสติกที่ล้างไม่ออก จะติด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อะไรให้กล้องพี่มิ้ง
หนูมีแว่นตาข้างเดียวอ่ะ
โอเคป่ะ
รู้ด้วยว่าเป็นแว่นตา
รู้ดิ เฮ้ยอัน
ยังผมอยู่ทีม
ไอ้นี่ไม่ได้ชนะดิ
ผมโดนเหรอ
ล้างออกไหมเนี่ย
ทุกคนทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลืมบอกไป ลืมบอกไปว่าที่ให้ทำโทษอ่ะคือจะให้แค่ทาปากเท่านั้น
อ้าวไม่บอกกันก่อน
จะให้แค่ทาริมฝีปากเท่านั้น เอาไปไหนแล้วเนี่ยำไมทำไม่เดอะโฟสทาอะไรเยอะแยะเขาจะให้แค่ทาปากไง
ท
เปลี่ยนสีรองพื้น
เขาให้แค่ทาปาก
เขาเปลี่ยนสีรองพื้น
เออ
มาทำ personal color มา
เหลือนิดเดียวทาทาฟันไปด้วยเลยไหมลูก
อย่าตกใจกันเอง อย่าตกใจกันเอง โอเค วันนี้ลงโทษแล้วเรียบร้อยนะ
ฮะพี่พี่เคลียร์กับผมมันทาแค่ปากใช่ไหม
ใช่บทลงโทษคือจะให้ทาแค่ปาก
จบแล้วเหรอ
อันนี้เหมือนเหมือนเว้นไว้แค่ปาก
ไอ้โฟก็ไม่เยอะนิดเดียวลูกมันนิดเดียวไม่เยอะเลย
มันไม่เยอะเว้ยมันโอเค
ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมาก
เอางี้แล้วกัน เอางี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนไปล้างหน้าล้างตาเนาะ และเดี๋ยวเตรียมโชว์ดีๆ มาฝากแฟนๆดีกว่ามาได้ไหมได้ไหมอ๋อแหมเราก็ได้สิเพราะเราไม่โดนอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันฮะทุกคน
ครับ
ว่าน้องๆทุกคนร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
น้องน่ารักมากน่ารักมากเมื่อกี้อยู่ข้างหลังนี่คือแบบอ้าวกันซ้อมกันใหญ่เลยนะคะไม่ใช่อะไรเพื่อนเหยียบเท้า
HELLO LOCKER